Virtual Bank เนี่ยมันทำให้เขาสามารถจะให้บริการที่หลากหลายและเต็มรูปแบบมากกว่าคนอื่นนะคะอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นแบงก์เนี่ยมันคือ full range นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นคนที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีลูกเล่นได้มากขึ้นนะคะรับฝากเงินก็ได้ปล่อยสินเชื่อก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาจะเลือกทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นได้มากกว่าตอบโจทย์ได้น่าจะง่ายกว่า ในช่วงต้นเนี่ยคงต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราจะให้ license ของ Virtual Bank เนี่ยมันจะมีช่วงที่เป็น phasing กฎกติกาบางอย่างเนี่ยเราจะยังไม่ใช้เต็มรูปแบบกับเขา แต่เมื่อเขาได้เป็น full license แล้ว แล้วก็ถือว่าออกจากเฟส1เนี่ยเป็นเฟสเต็มตัวเนี่ยอันนั้นเขาก็จะเท่ากับแบงก์แล้วก็กฎระเบียบต่างๆ ก็จะ เท่ากัน เขาจะเป็นคนใหม่ที่มีระบบเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปที่อาจจะแตกต่างนะคะ เราต้องเข้าใจอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าธนาคารดั้งเดิมอะค่ะเขา service ลูกค้าจำนวนมากนะคะ ตั้งแต่รายใหญ่มากจนถึงรายเล็กเนี่ยอาจจะทำให้เขามีความคล่องตัวต่ำลูกค้าที่ชายขอบหน่อย ไม่ได้มีรายได้เป็นประจำตามฤดูกาลก็ได้ฤดูกาลเก็บเกี่ยว อาจจะปีหนึ่งสองครั้งเนี่ยถามบอกว่าธนาคารพาณิชย์ดั้งเดิมเนี่ยจะไปให้เขาใช้หนี้2ครั้งต่อปีเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบ IT ใหม่ๆ การขึ้นระบบการขึ้น Product ผลิตภัณฑ์ที่มี flexibility แบบนี้เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าเยอะนะคะ